รอบนำออกศาสนพิธีการ ให้ลูกศิษย์มาติดต่อที่เก้ากระผมด้านหลังอาสนะสงฆ์ที่ยืนเป็นศาสนพิธีก่อนนะครับ ที่นำพระพุทธรูปถวาย
วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหายะ ติสรเนนะสหายะ ติสรเนนะสห
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ คัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังมิ ปาณาติปาตาเวรสุมิชฌาจาราเวรมณีสิสมาธิยามิ สุราเมรย ยันโต โพธิยาโมเล ขยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยะ อปราจิตปันรังเกสีเสปตวิโปคะเร อภิ ปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปัญญาปันตาเต ปทาคิเน
เอวเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ ถามะณิโชติระโส ยะถา
มาเต ภวัต ภวะสัพพิ ทายุโกภวะสะ อภิวาทนาสีลิส วัฏันติอา
ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ สิทธิปิยังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภจโยนิจาง ปรเมนทมหาราชว
ตุสัพพมา
จำง่ายๆว่ามีธรรมละขึ้นก่อน มีธรรมขึ้นก่อนชื่อว่าสมณศักดิ์พระธรรมวชิรนิวิฐ แปลว่าสิ่งที่ดีงามผู้มีธรรมอันประเสริฐมีธรรมไพเราะดีวันนี้ ลูกบ้าน ที่เมตตา เดี๋ยวร่วมได้ฉัน